เอาสันติว่าผู้ทองครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ทางช่องแตงโมกับที่นำภาพพ่อพี่น้อง มาพบกับ ลุงกับป้ากับ น้องสาวเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ท่านเข้าสู่ช่องพอเชล
สาทร
ปู่ศรีสาคร
ค่ะสำหรับแนวทางที่พากันไปขอที่ปู่ให้มื้อนี้เนาะค่ะ
เอา ก็
คร
สวัสดีคั
บ
ค่ะ
รับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อนาอาทั้งหลายพี่น้องกองปลายสุขุทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
มื้อนี้ คือน้ำผ้า
เมื่อนี้ทีมงานก็ได้มีโอกาสได้มาสอบถามอ่าทั้งเจ้าของที่และเพิ่นอ่าตรงนี้นะครับ เรื่องประวัติเรื่องของปู่สาครศรีสุโธว่าเพิ่นเป็นไปมาจังไดเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
อันร้านนี่นั่งอยู่นี่เพิ่นขายอย่างไรครับ
อืม โอ้
ขายยังแป๊ว อ่าก็ขายพวกอาหารแล้วก็มีกับมีชามีกาแฟสดมีน้ำหวานมีหยังประมาณนี้ค่ะ
โอ
อ๋อ
้
อ๋อ
อ่ะ
มีนม
หาสมชาสมบัติผมเนี่ย จะผ่านเส้นเนี่ยราชภัฏเนี่ย จะแวะลงมาเนี่ยซื้อร้านซื้ออย่างนะครับ
อ่าชื่อร้านนั้น Oasis Milk Cafe จ้ะ
ครับพี่น้องฟังด้วยครับ
โอ
Oasis Milk Car
เอซิส มีคาเฟ่
Milk Cafe จ้ะ
อ๋อครับผม
อยู่ภายใต้อัน Big Bird Farm
โอ้ครับ
อ่าเลยทางโค้งมาหน่อยนึงอยู่ซ้ายมือป่ะครับออกจากอ่าออกจากอัน
นาสนามกีฬาครับ
สภาพนะครับเนาะ
มมมทางนี้เนาะ
มอมอทางครับ
รัฐ ราชภัฏครับ
อ่าลงมานี่เป็นบรรยากาศที่สวยงามครับมายังยังเว้นเนาะครับเนาะ
อ๋อ
อ่าก็ตรงนี้ครับ
งามตัว
ที่ถนนไง
ตางาม
ที่ถนนใหญ่ครับนาราชพอดี
ฮักป่า
อืม
ครับผม
จ้ะ
เอาบัดนี้เฮาสิมาเข้าเรื่องครับพี่น้อง
ที่เขาได้ไปถ่ายทำมาแล้ว
ที่ไปได้ไทยทำมาแล้ว
ครับไปเจาะช็อตเด็ดมาแล้ว
ช็อต ช็อตเด็ดที่ผ่านมาเมื่อกี้เกือบพักกันเรียนไปหรอก
ครับ คนหัวลุกครับ
เกือบได้เรียนครับว่าดึงพ่อใหญ่ไหวเลยไปอะไรล่ะพี่น้อง
ครับ
โอ้แสดงว่าสิแลนก้อนพอดมานี่
ดึงแอลพ่อใหญ่ไหวไว้พี่น้อง อยากเลยอยากรู้ความประวัติความเป็นมาของหม่องที่เฮาไปเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ว่า
เอาครับ อ่าอันนี้ก็เว้า ครับเว้าร่วมหัวมวลก่อนนะครับเนาะก่อนจะเข้าสู่เรื่องสุราเฮาอันที่แท้จริงก็อยากสอบถามคุณพ่อที่มาอยู่นี่นะครับ ว่าอ่าเป็นทางเป็นไป เป็นเป็นไปจังไรมาอย่างไรนะครับก็ได้มี ได้รู้จักกับปู่สาครศรีสุโธครับ
ก็ปู่เพิ่นก็มาอยู่นี่แต่ผัดใดแล้ว
โอ้
เพิ่นเป็น เจ้าที่อยู่นี่
ครับอ๋อเพิ่นเป็นภูมิเจ้าที่อยู่นี่นะครับเนาะ
เพิ่นเพิ่น ครับครับตะกี้เพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นว่า
อืม
โอ้เพิ่นมาเบิ่งที่ละ
อ๋อ
มาเฮ็ดที่ละแต่ว่าเพิ่นก็เลยว่า
อืม
เพิ่นอยู่นี่แต่ผัดใด
ครับ
อืมครับ
เพิ่นเป็นผู้อยู่นี่
ครับ
ทรัพย์สมบัติเพิ่นก็มีได้จังซั่นเพิ่นให้คนหลายเที่ยแล้วแต่เพิ่นเอาบ่เปลี่ยน
ฮอด <coughs> ให้เงินแล้ว
อื ม
ครับ คือเพิ่นหัน
ของคำนี่เพิ่นก็ให้คนแต่ว่าเพิ่นคนเอาบ่เป็น
เอาบ่เป็น
โอ้บ่มีคนเอาเป็นจักคนนะครับเนาะ
ครับเอาบ่เป็น
บ่หาบมาฮอดอัน
อืม
กลางให้น้ำปวดหัวรถ
โอ้ครับ
เอา
เลี้ยงจริงเด้เนี่ย
เอาออกว่าได้
อืม
บ่เอามาบ่ได้
ออกบ่ได้ได้เอาคืนมาเพิ่นบ่ให้
เพิ่นบ่ให้
บ่ให้
อ๋อครับ
อ๋อ
มันขอว่าเปลี่ยนน้อยเนาะ
เป็นให้
ครับ
ผู้เฒ่า
ให้ให้
อืม
ครับ
เงิน
เพิ่นเห็นตั้งอยู่ให้น้อง
โอ้เป็นไหเงินได้ติครับ
ให้เงินอีหลีเด้
อ่อนน้อยซ้ำนี่แหละเต็มเงินน่ะเงินโบราณของเพิ่นน่ะแต่
ครับผม
แต่โบราณพุ่นเด้
เหรียญ บาททั่ว
ครับ
แต่พ่อแต่แม่เพิ่นบ่
จับได้กับควันก็ซากกับตาม
บ่แม่น
โปรดใช้
มากัน
เพิ่นเว้าให้ฟัง
วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
กลับบ้าน เพิ่นก็เอาอยู่นี่แหละ
อืม
อืม
ควันได้ก็ไปอะไรงัวเมียก็ควันด้วยครับอันงัวเมีย
อืม
เคยเคยเห็นให้เห็นบ่ว่า
เห็นพวกยางเห็นพร้อม
เห็นเราเห็นอยู่
โอ
เออ
้
โอ้
นี่แหละมองพญาไว้กับแรงมา
โอ้โห ตัวตัวตัวนั่งอยู่พี่ดอกครับ
เพิ่นเห็นอีหลีเด้
ย่างเห็นพร้อม
ครับ
เนอะ
ครับอยู่นี่เบ้าคุยไว้เดี๋ยวเบ้าไงไว้ได้ยังไง
ของ
โอ้
โอ้ของแท้
เข้าไปหันเอาง่ายๆก็ว่าคือต้องประมาทคำจังหน่อยพี่น้องเพราะว่าสิเว้า
อืม
เว้าไปทั่วบ่ได้
เนี่ยบ่ดีเลยก็บ่ได้
บ่บ่ได้
เว้าไปทั่วบ่ได้
ครับเว้าเอาง่ายๆเว้าสิเลอะๆละๆเว้าไปบ่ได้เด้อพี่น้อง
คือว่าคือว่าประมาทดูถูกเพิ่นบ่ได้
ครับ โอ
ครับ
ครับ
เพ้ราะว่า
ต้องอ่อนน้อมอย่างเดียว
อืม
เขาไปหันพี่น้อง
มีแต่อ่อนอย่างเดียวคัน
เพิ่นเว้าดีเว้าม่วน
ครับ
เอา
คันคันไปแข่งได้เพิ่นนี่บ่ได้
ครับคือว่าซื่อว่าคันเฮาเข้าไปหันปุ๊บเนี่ยเฮาต้องระวังคำพูดของเฮา
ครับ
แม่น
ให้มีสุภาพอ่อนโยนแม่นบ่ครับ
ครับผม
ครับ
อ่าลักษณะนั้นนะครับเนาะ เออ
เพราะว่าคนอยู่ถ้าวันได้อยู่นี่นะ
บัดนี้ลุงโยงสิบัดนี้ได้ฝันเคยฝันเคยหยังบ่ครับ
บ่ควันแล้วเพิ่นยังมาหาที่เห็นเด้อ
ยังมาอะไรคืออย่า
โอ้โห
โอ้ยยังมาหาที่เห็นเด้อ
เอาแล้วครับ
นี่แหละมองว่า
เอาอย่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 าเล่นด้วยแหละอย่าเล่นด้วยอยู่หลายคนอยู่
นี่แหละมองอาจารย์แหล่นาลาวหันพี่น้อง
อูปอนอนบ่หลับแล้วครับเมื่อนี้
เนี่ยเพิ่นเนี่ยนะเขาขำที่เขาลงไปเนี่ย
ครับ
ครับผม
เพิ่นย่างไม่เห็นเลย
โอ
ย่างมันค้นมานี่แหละ
้
ตะวันบ่บ่เด้
โอ้ครับ
ยามแลง
เพิ่นใส่บ่บ่เหลียวเบิ่งแล้วก็ย่างหนีเลย
ยามแลงพอโพเพนะ
ย่างย่างลงหมดละ
ครับ
ครับ
ย่างลงหม่องเพิ่นอยู่น่ะ
อ๋อ
เพิ่นขึ้นมาซ่องเบิ่งซื่อ
ครับ
ครับ
อืม
เนี่ย บ้านละสองสามหลังที่หลังยังกันลงไว้เพิ่นก็เที่ยวไปมันอยู่นี่เพิ่นก็เขียนไว้หั่นกระเถิกเลยล่ะ
โอ
โอ้
้
แต่ว่าลูกหลานอยู่นี่บ่จักเพิ่น
บ่บ่ฮู้
เพิ่นไปน้ำในบ่
โอ
แกล้งมาเพิ่นก็
้
พายยางพายกดเพิ่นแล้วเพิ่นก็ไป
โอ้มากก็มาแบบไปฮู้
ครับ
โหเพิ่นมาเห็นอยู่
โอ
แต่ว่าเพิ่นบ่มาสั่นคออย่างน้ำฮ้อนนะ
้ เอา
คือเพิ่นมาเอา
โอ้
ตื่น
เลขน่ะ
ว่าเอาเรียกเสือมาตื่นขึ้นแล้วเพิ่นก็เมียเพิ่นเขียนไว้ข้างทางหน้าหั่น
โอ้แต่มันเขียนไว้ให้
เขียนไว้ข้างทางหน้าเลย
เขียนไว้ให้ซื้อ
ครับ
เพื่อทั้งสามตัวว่าตั้งเงินออกเออ
อันนี้
นะเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
อันนี้พ่อไว้ยิ้มก็ได้ยินข่าวอยู่เด้ครับ
ครับครับ
ย่างกันเนี่ย
เนี่ยว่า ภูมิแห่งนี้มีพระมานั่งเอา
แม่ ครับ อืม
อ่าเอาโชคเอาลาภอยู่
ครับ
ครับ
มา
ครับมา
พาเพิ่นมาอยู่เที่ยนึงเพิ่นมาจำศีลอยู่หั่นก็
มาดูโพด
แต่ว่าได้ร้อยบกเลยล่ะ
อืม โอ้โต
นั่งเรื่องก้อนหินแบบนี้เนาะ
ครับ
นี่พ่อห้องเงี้ยนี่ล่ะ
อืม นั่งเครื่องมันอยู่เลย
นั่ง ขับมาทิกอยู่เดี๋ยว
เออ
สิไปวางในบัว
โอ้ครับผม
งูไงมันไหลออกทางนี้ห้วย
นี่เอาอย่าง
โอ
นี่
เลียนโดด้จุดเลียนเลย
ครับ
อืม
ว่าโอ้ตัวน้อยเนี่ยทำ เหยียบน้ำพุ่น
ครับ
วัตถุ
สิแม่นไปป่าจังได๋เพิ่นบ่
อืม
ปู่หลวงพ่อมานำเพิ่นว่าม้อมม้อมเจ้าจะเป็นท่านเด้อท่าน
เออ
เป็นบ่เป็นไว้แล้วครับผมแล่นแล้วท่านว่า
<laughs>
แล่นออกจากที่มองนั่งกับประธาน
ครับ
ออกไปอยู่ข้างนอกว่า
ครับผมอืม
ครับผม
ผู้หลวงพ่อน่ะว่าไงม้อมม้อมเจ้าจะเป็นท่านเด้อท่านว่า
เออ ไปก่อนหลวงพ่อเลยแม่นบ่
เออ
ไปว่าหลวงพ่อเลยนะ
<laughs>
ครับ
เพิ่นบ่ทันละหึง
ครับ อืม
ตะกี้ถ้าละมีสารเพิ่นนี่เป็นเด็กน้อยอยู่
เพิ่นน่ะเป็นศาลเด้
โอ
เพิ่นไปเลี้ยงควายเพิ่น
้
โอ้เว้าเว้าใหม่คือใหม่ตั่วครับเดี๋ยวนี้
ควบหอม
เว้าจักปีแล้วครับแต่
โอ้ย
ตั้ง
ติดโดดแล้ว
ตั้งแต่ทำมหาวิทยาลัยเพิ่นละตั้ง
โอ้ ครับผม ครับ ๆ ๆ
แต่ถนนนั่นอย่างในพันละมี
เออ เป็นเป็นลูก
ยังยังเป็นสวนเล่นอยู่
เป็นลูกรัง เป็นลูกรัง
เป็น
ถ้าเป็น
อยู่
ลูกหลัง
ลูกหลาน
อืมวัดสวนเทศ
เป็น หินแห่
หินแห่ อืมครับ
แสดงแสดงว่าหลายปีจะผ่านมา
เออ
โอ้ย
เรื่องเพิ่นมากันละก็เก้าสิบ
สามสิบกว่าปีขึ้นหลัง
นะครับ
ปีอย่าพอไล่แล้วเนี่ยแต่ผมมาจำ
ครับ โอ้ อันเพิ่นว่าจั่งใดก็พ่อ
เอ้
อันผู้ อันลงไปมื้อนี้เพิ่นว่าจั่งใดก็ปู่เรา
ปู่สาทร
ปู่สาครเราว่าจั่งใด
ผู้สาธรเพิ่นมา
เออปู่
ปู่สาทรศรีสุทโธ
อืม เพิ่น
มันอยู่
จำพรรษาอยู่นี่ก็
นี่คือเก้าสิบพรรษาแล้วเพิ่นว่า
โอ
เออเก้าสิบพ้ รรษาแพ้นี่อย่าอย่าอย่าลืมนะเพราะว่า
เก้า ครับผมอย่าลืมนะครับ
โอ้ยแล้ว
ครับผม
เก้าสิบพรรษาเพิ่นว่ามาอยู่นี่
แต่พอเพิ่นยังเนี่ยนะพร
เอาเนี่ยครับอาจารย์สู้
น้าอ่องเนี่ย
ครับผม
ครับผม
เรามานั่งเราเนาะโอ้ยคิ้ว
อืม
อืม
เป็นถือกงวดแล้ว
ได้ทุกงวดเนี่ยพอเรา
โอ
เป็นงวดถือกกับเพิ่
เนี่ย
้
น
คือกับเพิ่น
อืม
ไปบ่คมครับบัดทำอย่างน้ำกัน เว้ย
ทำแอร์มากันน่ะอยากให้มันกิ้งมาคือท้อเกียนี่แหล้วเราโอ้คือท้อไฟนี่
โอ
คือพอโอ้
แหล้วแต่
้
พอฝ่าย
เราว่า
ครับผม
มามือหนาบนะใส่
พอดีเพิ่นขึ้นคือนี่น่ะ
มามือหนาบอ่ะนะ
อืม
บ่มาเมื่อไหร่นะตัว
มาของวดหน้า
ครับ
เมื่อนั้นน่ะ
โมแมนเด้
ครับ
นั่งอยู่กันอยู่เถียงกันนะคนน่ะ
พี่ โมแมน
โอ้
เออเอาเอาทีละคน
อ่า
มัน
ครับ
แม่
มามือมางวดหน้า
เอาฟังประวัติครับ
ครับ
ครับผม
มางวดหน้าเราก็มาน้ำมันบ่ทำแอร์น่ะมา
ครับ
อ๋อ
ครับ
น้ำมันพอน้าอ่องน่ะ
อ่า
ครับ
มาฮอดแล้วขึ้นรถซักบึกบึกคือเรานี่แหละ
ครับ
โอ้
ใส่บักลุยลุยคุยคุยนั่นมาบอกจังเด้
เออโอ
เราว่า
อ๋อ
เข้า
กู
้
มาซะหน่อย
น่ะเขามาใส่บักลุยลุยคุยคุยน่ะจังเด้
เออ ๆ ๆ
ครับผม
เราน่ะนั่งลี่อยู่ที่ล่ะ
คุยนะเพิ่นคุย
เออ
โอ
คุยคุยแท้
คุย้
อืม
ครับผม
อยู่ใส่มันน่ะบักลุยลุยคุยคุยน่ะ
ครับ
เออ
อยู่ใส่มันน่ะจังเด้
อืม
ครับ
ลี่อยู่หลังมัน
อืม
เพิ่นอยู่ที่แหละนะเราย่านแหละทำแอร์เรายังอยู่เนี่ยนะไปถามเรารถคันว่าตัวน่ะ
บ่ลุกบ่ได้แล้วเพิ่นสิเห็นเนาะ
โอ
ทำแอ้ร์เนี่ย
บ่ต้องมาเพิ่นคนนึงนี่เลย
เออเอากระดาษพอไว้มากกว่าแผ่นไงครับ
ครับ
เก่งอีหลีเด้
ครับอันนี้ประวัติ
อืม
ครับ
ประวัติแต่เรา
สมัยแต่พอเจแตงโม
แค่
ครับ
อืม
กับเจแตงโมก็เคยมานั่งเอา
ครับ
มาดูโคตรเราน่ะ
ครับ แล้วก็ถือความ
พอเลย
อืม
ครับผมเออ
อ่ะ อันนี้เราน้อยๆอยู่เรา
เออครับ
ข่อยว่า
หันเรา
ครับ
ได้รู้ดอก
จักดอก
เดี๋ยวข่อยยังบ่รู้อยู่
ครับ
อ่า
สองเท่านั้นจังรู้ข่อยยังบ่รู้
อืม
ครับ
เรื่องเลย
บ่กับอ่าพอวิเชียรนี่ยิมก็เคยไปเอาอยู่ครับเอาอยู่นี่เพิ่นพาไปเอาอยู่ครับเคยเอาชุดหนึ่งครับ
เรามาดูโคตรอยู่นี่น่ะ
น้ำ ครับผม
คือผู้งวด
โอ้ เพิ่นถือกับอันหลวงปู่อยู่นี่
มันเรามาเด้นะ
ครับ
แต่ว่าเราป่วยแล้วไปเอาเรามาเราบ่มาบัดนั้น้
โอ ครับ
โอ้ประมาณแล้วเพิ่นก็แม่เนาะ
ครับ
พอเลี้ยงน้องคนนั่นฝันรู้แล้วฝันแม่นเน้นเกี่ยวกับ
อ้าว
ฝันนี่เด้
ขอครับถามอ่าน้องคนนั้นนะครับเนาะว่าได้ยินข่าวว่าฝันติครับ
นี่ ถามแม่ กับกับมีฝันช่วงที่ย่ากลับมาอยู่นี่ใหม่ๆแล้วค่ะ กับมีฝันฝัน อ่าไปขอไอ ไปขอบ้านเลขที่จังซี่นะ
ครับผม
งวดแรกอะฝัน กับ
งวดนี้งวดนี้บ่ครับ
งวดอันงวดก้อนๆนี่
โอ้ครับครับ
ก็ออก
ออกโอ
แมนค่ะ อ้อกช่วงสามแปดนะคะ
ฝัน
ครับผม
สาม
คิว
โอ
แปดแปด้สาม
ยฟังดูพอไหว
แต่ว่าบัดนี้อันมา กับฝันว่าเห็นเพิ่นนี่แหละตัวใหญ่ๆร่างใหญ่ๆดำๆ
ครับผม โอ้ครับ
เพิ่นกับ
ปากโบ
แสดงว่าไม่โชคดู
เพิ่นกับ มีทางเอาบ่เป็น
โอ
บ่ค่อย
แล้ว
้
หลังๆมาบ่ค่อยบ่ค่อย
คือ แล้วคือกับผู้นี้นี่นะที่ว่าเรา
เอาบ่ถือปานใดจังซี่นะ
โอ
เอาเป็น
เอาบ่เป็นนะคะฝันดูอยู่
้ครับ ครับผม
ยังงวดงวดนี้มากอ่ะ ฝันเห็นคือจังอัน เพิ่นอันอยู่หม้องอันคือจังหม้องพระมานอนเนี่ยค่ะพระมานอนอยู่เถียงนากับอันต้นมะขามจังซี่ก็คล้ายๆว่ามีคนมา
ครับ
มีงานเลี้ยงสังสรรค์เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มจังซี่ค่ะ
ครับผม
คือจังคนสมัยสมัยเก่าสมัยโบราณจังซี่นะในความฝันน่ะนะ
โอ้ ครับ
เพิ่นก็กินสังสรรค์แล่นไปแล่นมาคือจังอัน คือจังเพิ่นมักม่วนจังซี่นะ
ครับผม
อืมครับ
อืม บัดนี้ก็ฝันก็เลยอัน บ้านเลขที่ก็
โอ
โอ้บ้านเลข
เพิ่นเพิ่นเพิ่
้
ที่ก็ออก
นเพิ่นอันดึงฟันแล่นไปฮอดบ้านในบ้าน
ครับ
ครับ
บ้านในบ้านที่อยู่ในสัมภาหัน
ครับผม
งวดที่ออกอันเจ็ดสองศูนย์อันนี้เจ็ดสองศูนย์หัน
ครับ ครับผม
ครับ
แล่นเข้าไปแล่นกลับมาสิก็เอาบ่เป็นก็บ่ได้ซื้อ
อืม โอ้ครับผม
ครับผม
ค่ะก็จะประมาณนั้นสิเพิ่นก็สิมาบอกเป็นเป็นเป็นความ
เป็นเอ่อเป็นอยู่ในฝันเฮา
อ่าเป็นในฝันนั่นสินะคะแม่นค่ะ
อยู่ในฝันครับ
แต่หากว่าในแบบ บอกตรงๆว่าเลขตัวนี้เด้อจังซี่เด้อจังซี่นะคะ
โอ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็สิเป็นปริศนาให้เฮาได้แก้จังซี่นะคะ
้ครับ ครับผม
ครับอืม
เอา
อาที่เป็นเป็นมาสั้นตลอดแม่นบ่ครับ
มื้อนี้เขามาเข้า
บัดนี้งวดงวดงวดนี้ได้ฝันไปเกียบัดนี้
แม่นค่ะ งวดนี้ยังบ่ทันได้
ฝัน
ฝันค่ะ
โอ
บ่ทันได้ฝัน
้
แต่ว่ามื้อนี้เฮามาเอาช็อตเด็ดมือเฮาไปลุยป่ามื้อนี้
ครับ ครับ
แม่น
ครับ
เพิ่นได้ตัวใดมาอยากให้พ่อยกให้เบิ่งจักบาทเนี่ยเนาะ
อืม
ครับ
อืมเอาพ่อ
เอา
ยกไหม
ยกให้เบิ่งจักบาทแหน่
พ่อพ่อยกให้เบิ่งจักบาทนะครับ
ยายสามยกตัวดิ
ครับ
อันใด
สิเป็นท่ายกนี่ครับนี่
เป็นตัวไง
แม่นครับ
ครับ
สิเป็นท่ายกบ่ครับนี่โอ้
ครับ
นี่นะครับพี่น้องปองปลายสุขูสุคนครับตัวเลขที่
เป็นท่ายก อ่าของ แท้ๆเด้อครับเด้อ
ครับผม
ไปลุยบ้านเมื่อกี้ไปเนาะ
คันเขาเตรียมเตรียม
ครับ
ครับ ลุงผู้นี้แหละครับที่ไปปัดกวดเพิ่นว่า
แม่นเพิ่นสิไปทำความสะอาด
ครับ ครับพอไว้ไปไปมากสิง่ายที่มาถ่ายถ้ำบัดนี้ครับ
แม่นแม่น
ใช่ไว้หายนะคะ
ครับผม
ก็สิได้เข้าไปง่ายๆ
ครับผม
ครับ
ห้าสี่หก และห้าหก
ครับ ครับ
ครับ
เอาง่ายๆว่าอย่าถิ่มเก้าศูนย์
เออ
เก้าศูนย์ครับอย่าถิ่มนะครับเด้อ
อ่าคือเก้าสิบนั่นเพิ่นเข้าไปที่แรกเพิ่นบอกแล้วเนาะครับเนาะว่าเพิ่นมาอยู่นี่เก้าสิบปีแล้วหรือว่าเก้าสิบพรรษาแล้ว
ครับ ครับผม
เพิ่นได้บอกตั้งแต่คำแรกเข้าไปนะครับเด้อ เอฟซีครับ
ครับ
บ่หลายตัวพี่น้อง
ครับบ่หลายตัวนะครับเด้อ นี่ครับ
บ่หลายตัวครับ ห้าสี่หกห้าหกและเก้าศูนย์
แม่นครับ
ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี งวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุม
แล้วแต่เราว่า
ไป
ครับผม
มามือหน้ามาใส่
พอดีขึ้นขึ้น
มามือหน้าบัดนะ
บ่มาเมื่อไหร่ตัวเมื่อนั้นล่ะ
โมแมนดิ
นั่งอยู่กันอยู่เถียงกันนะเขาน่ะ
โมแมน
เออเอาเอาเทีละคน
ครับ
มามือมางวดหน้า
ครับผม
มางวดหน้าแล้วก็มาน้ำมันบ่ทำแอน่ะ
อ๋อ
มาน้ำมันพอน้าอ่องน่ะ
อ่า
มาฮอดแล้วขึ้นรถซักบึกบึกคือเรานี่แหละ
โอ้
ใส่บักลุยลุยคุยคุยนั่นมาบอกจังนี้
เออ
เราว่า
โอ้
ปูน่ะเขามาใส่บักลุยลุยคุยคุยน่ะจังนี้
ครับผม
แล้วน่ะนางลี่อยู่ที่ล่ะ
คุยนะ คุย
เออ
คือคุยแท้
ครับผม
ใส่มันน่ะบักลุยลุยคุยคุยน่ะ
เออ
อยู่ใส่มันน่ะจังนี้
ครับ
ลี่อยู่หลังมันเพิ่นยุ่งที่แหละนะเราย่านอะไรทำแอร์เรายังอยู่เนี่ยนะไปถามเรารถคันว่าตัวน่ะทำแอร์เนี่ย
บ่มาเถอะ
เออเอากระดาษเข้าไว้มากกว่าแผ่นไงครับ
เก่งอีหลีเด้
ครับ อันนี้ประวัติ
อืม
ครับ
ประวัติแต่เรา
สมัยแต่พอเกแตงโม
อืม
ครับเกแตงโมก็เคยมานั่งเอา
ครับ
มาดูโคตร
ครับ แล้วก็คือ
บ่แม่นเกียรติแตงโมค่ะพ่อ
ครับผม
อันนี้เราน้อยๆอยู่เราเราจากดอก
แล้วข่อยยังบ่รู้อยู่
อ่า
สองเท่านั้นจังรู้ข่อยยังบ่รู้เรียกเลย
บ่กับอ่าพอวิเชียนนี่ยิ้มก็เคยไปเอาอยู่ครับ เอาอยู่นี่เพิ่นพาไปเอาอยู่ครับเคยไปสุดหนึ่งครับ
เรามาดูโคตร
ครับผม
นี่น่ะ คือทุกงวดเรามาเด้นะ
ครับ
แต่ว่าเราป่วยแล้วไปเอา เรามาเราบ่มาบัด
โอ้ครับ
โอ้บ่มาแล้วเพิ่นก็เมื่อยเนาะ
ครับ
เลี้ยงน้องคนนั่นฝันรู้แล้วกันแม่นนี้
อ้าวขอครับถามอ่าน้องคนนั้นนะครับเนาะว่าได้ยินข่าวว่าฝันติครับ
ก็ก็มีฝันช่วงที่ย่ากลับมาอยู่นี่ใหม่ๆนะคะก็มีฝันฝันอ่าไปขอไอไปขอบ้านเลขที่จังซี่นะครับงวดแรกอะฝัน
ผม งวดนี้งวดนี้บ่ครับ
งวดอันงวดก้อนๆนี่
โอ้ครับครับ
จะออก
ออกโอ้
แม่ค่ะออกช่วงสามแปดนะคะ
ครับผม
สามแปด
โอ้ยฟังดูพอไหว
แต่ว่าบันเนียนมากับฝันว่าเห็นเพิ่นนี่ล่ะ
ครับผม
ใหญ่ร่างใหญ่ๆ
โอ้ครับ
เพิ่นก็
ปากโบ
แสดงว่าพี่โชคดุ
มีทางเอาบ่เป็น
โอ้
บ่ค่อยหลังๆมาบ่ค่อยบ่ค่อย
ก็คือกับผู้นี้เลยนะที่ว่าเรา
เอาบ่ถือ ไอ้นะ
โอ้
เอาบ่เป็น
ครับ
ฝันดูอยู่
ครับผม
ยังงวดงวดนี้มากอ่ะฝันเห็นคือจังอันเพื่อนอันอยู่บองอันคือจังหมองพระมานอนเนี่ยค่ะพระมานอนอยู่เถียงหน้ากับอันต้นมะขามมันสิคือคล้ายๆว่ามีคนมามีงานเลี้ยงสังสรรค์เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมันเสียค่ะ
ครับ ครับผม
คือจังคนสมัยสมัยเก่าสมัยโบราณนะในความฝันน่ะนะเพิ่นก็กินสังสรรค์แล่นไปแล่นมาคือจังอันคือจังเพิ่นมักม่วนจังซี่นะ
โอ้ ครับ ครับผม
ครับ
ตอนนี้ก็ฟันก็เลยอันบ้านเลขที่กับ
โอ้
เพิ่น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 อันดึงฟันแล่นไปฮอดบ้านในบ้าน
ครับ
บ้านในบ้านที่อยู่ในสัมภาหัน
ครับผม
งวดที่ออกกันเจ็ดสองศูนย์อัน
ครับ
มีเจ็ดสองศูนย์หัน
ครับ
แล่นเข้าไปแล่นกลับมาสิก็เอาบ่เป็นก็บ่ได้ซื้อ
ครับผม
ครับผม
ค่ะก็จะประมาณนั้นสิเพิ่นก็สิมาบอกเป็นเป็นเป็นความ
เป็นเอ่อเป็นอยู่ในฝันเฮา
อยู่ในฝันครับ
สิ แม่นค่ะ แต่หากว่าได้แบบบอกตรงๆว่าเลขตัวนี้เด้อจังซี่เด้อจังซี่นะคะ
โอ้
ส่วนใหญ่ก็สิเป็นปริศนาให้เฮาได้แก้จังซี่นะคะ
ครับ ครับผม
เอ้า
ก็สิเป็นเป็นมาสั่นตลอดมัน
บัดนี้งวดงวดงวดนี้ได้ฝันไปเกี่บัดนี้
งวดนี้ยังบ่ทันได้
ฝัน
ฝันค่ะ
โอ้
ว่าท่านได้ฝัน แต่ว่ามื้อนี้เฮามาเอาช็อตเด็ดมือเฮาไปลุยป่ามื้อนี้
แม่นครับ
เพิ่นได้ตัวใดมาอยากให้พ่อยกให้เพิ่นจักบาทเนี่ยเนาะ
อืมเอาพ่อยกให้เพิ่นจักบาทเนี่ย
ให้เพิ่นจักบาทเนี่ยครับ
ตัวนี้
อันใด
สิเป็นท่ายกนี่ครับนี่
แม่น
ครับ
สิเป็นท่ายกบ่ครับนี่
นี่แหละครับพี่น้องปองปลายสุขุทุกคนครับตัวเลข
แท้ๆเลยครับเด้อ
ไปลุยบ้างกี่พี่น้อง
คันเข้าเตรียมเตรียมครับ ลุงผู้นี้แหละครับที่ไปปัดกวาดเพิ่นว่า
แม่นเพิ่นสิไปทำความสะอาด
ครับ ครับพอไว้ไปไปมากก็สิง่ายได้มาถ่ายทำบัดนี้ครับครับผม
แม่นแม่น ก็สิได้เข้าไปง่ายๆ
ครับผม
ห้าสี่หกและห้าหก
ครับ
เอาง่ายๆว่าอย่าถิ่มเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ครับ
คือเก้าศูนย์นั่นเพิ่นเข้าไปที่แรกเพิ่นบอกแล้วนะครับเนาะว่าเพิ่นมาอยู่นี่เก้าสิบปีแล้ว
ครับ ครับ
หรือว่าเก้าสิบพรรษาแล้ว
ครับผม
เพิ่นได้บอกตั้งแต่คำแรกเข้าไปนะครับเด้อ
ครับ
เก้าศูนย์
แม่
ค่ะก็ตามนั้นเนาะค่ะก็ขอขอบคุณขอบคุณ คุณป้ากับคุณลุงหลายๆเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับแนวทางค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องนอนหลับฝันดีสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีค่ะ